แก้วกระดาษ ฝาพลาสติก ปิ๊ง ทีนี้ทุกอย่างก็เป็นสีทอง เราจะต้องใช้วงกลมจากกระดาษแข็ง และตรงขอบก็ทำมาจากกระดาษแข็งเช่นกัน ปิ๊ง ทีนี้เราก็แค่ถ่ายรูปนะ เราจะหาคำว่า Wheel of Fortune แล้วก็ใช้ Photoshop ตัดเลย ว้าว เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเราจะต้องใส่ช่องซะหน่อยนะ ใส่หลอดเข้าไปเลย โอเค เพียงแค่จะต้องติดลูกศรน่ะทีนี้มาหมุนกันเลยมา
ยินดีต้อนรับสู่รายการของเรา วันนี้เราจะมาเปิดรายการพร้อมกับ Wheel of Fortune ขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าแข่งขันครับ เพราะวันนี้ทั้งสามจะได้เป็นผู้เล่นในการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาล่ะฟังให้ดีนะครับ วิดีโอของลาลิลูอันไหน มียอดไลค์มากที่สุด
ซอมบี้เชิญหมุนได้เลย
และคำตอบก็คือ เอ่อ งั้นสมองละกัน เอ่อ ไม่ครับไม่มีสมอง เอาล่ะ ตาคุณแล้ว
Yay!
ไหนขอผมดูหน่อยว่าได้อะไร ว้าว ได้รางวัลพิเศษ
เออเจ๋งเลย
จะเลือกอะไรครับ รางวัลหรือว่าเงิน
เออเงินหรือว่ารางวัลเหรอ เลือกยากจังเลยฮารี่เลือกอะไรดีเอองั้นขอ รางวัลค่ะ
เซอร์ไพรส์คุณได้ baby สองคนไปดูแลตลอดชีวิตเลยครับ
เอ้าเออรางวัลเหรอคะเนี่ย
ได้เวลาร้องเพลงกันแล้ว ขอเชิญนักร้องชื่อดังมาได้เลยครับ
เบบีน้อย เอาอะไรมาเหรอ จริง ตัดเลยจ้า <laughs> ได้หมวกแล้ว ทีนี้ก็มาพันเป็นดักแด้กัน ผูกริบบิ้นแล้วก็ติดหมายเลข เลขนี้จะต้องเป็นเลขดีแน่ๆเลย เพราะว่าเด็กคนนี้เพิ่งโดนรับไปเลี้ยง โอ้สวยแล้วสายแล้วสิ เออเด็กๆจ้าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเป็นแม่เลย ฉันต้องหาคนมาดูแลซะแล้วสิ สวัสดีค่ะช่วยหาคนดูแลลูกฉันได้ไหมฮัลโหล สวัสดี ฉันมาดูแลเด็กนะ เจ๋งเลย โอเค ไว้เจอกันนะจ๊ะ ทุกอย่างโอเค ฉันแค่จะรอแล้วก็รอหาง่วงนอนแล้วสิ เออเออเด็กๆ คิดจะทำอะไร เออ เสียงอะไรอ่ะเออเกิดอะไรขึ้นเหรอ หิวนมหรือเปล่าเออดื่มสิ เออไม่กินเหรอ
Uh-oh.
เออ กลิ่นอะไรเนี่ย เออทำไงดี แต่พอคุณแม่กลับบ้านเด็กๆก็เงียบเลย เออทุกอย่างเป็นไงคะ เออ ไม่รู้สิ ผมไปละบาย เอ้า เออ แปลกจัง <laughs> ทั้งสองคนน่ะเป็นเด็กดีนะ คุณแม่ Hey! ปิ๊งปิ๊งปิ๊งใส่เมคอัพเลย ทาสีหน้าก่อน ทำขนตาแล้วก็ดวงตา เออผมล่ะ <laughs> ดีเลย เราจะร่างบนผ้าแล้วก็จุดจุดจุด อย่าลืมใส่กางเกงนะ ใส่แจ็คเก็ตแล้วก็ติดเลขเลย ขอบใจไปนะ เควินเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเมืองนี้แล้วเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เหรอ อ๋อเราทำเพลง อ๋อฉันรู้แล้ว แล้วทั้งสี่ก็รวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่เป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดในลาลาทาวน์ อย่าหยุดเชียวนะทุกคน อ๋อนั่นโอลาฟหรือเปล่าโอ้โหเด็กพวกนี้มีพรสวรรค์จริงๆเลยฉันคือโอลาฟเองคนรวยที่สุดในลาลาทาวน์พวกเธอไม่อยากจะมาทำเพลงกับฉันเหรอฉันจะทำให้เธอโด่งดังแล้วก็รวยจะไม่รู้เรื่องเลยเออไม่พวกเราจะขึ้นรถไปกับ snowman แปลกหน้าได้ไงโธ่เสียใจด้วยนะ มาทำลูกโลกกัน ติดกันแบบนี้เลย แล้วก็วาดทวีปจากนั้นก็ทาสีชมพู สีนี้เป็นสีโปรดของเลอาเลย ตัดกระดาษออกมาเป็นแผ่น เดี๋ยวสิ <laughs> มันขยับแล้ว เราจะติดเข้าด้วยกันแล้วก็วาดเป็นหนังสือ ทีนี้ก็วาดวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปเรียนได้แล้ว เลอามาที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมเออขอโทษค่ะหนูมาช้าฉันนั่งจ้ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเทศกันนะ เลอาเชิญมานั่งนี่เลย วันนี้เธอจะได้มาสอนแทนครูนะเข้าใจไหมว้าวเจ๋งเลยถ้างั้นหนูก็สอนทวีปต่างๆในโลกได้สิคะเอาล่ะทุกคนมาจำชื่อกันนะ ตรงนี้ยุโรปตรงนี้ทวีปเอเชีย ได้เวลามาทำบททดสอบแล้วนะ เธอทำได้ดีมากวันหลังครูจะให้มาสอนอีกนะ ได้เสมอค่ะครู <laughs> ดีจังเลยวันนี้ นำแกนได้มาเลย ตัดฝา แล้วก็ใส่ลวด ตรงนี้จะเป็นที่จับอ่าทัพพีอยู่นี่แล้วไงได้เวลาทำอาหารแล้วนะ เอามีคนโทรมารับสายเร็ว ฮัลโหลฮะไม่จริงนะอ๋อโอเคค่ะได้ค่ะได้เลยตายแล้วทุกคนหลับอยู่เฮ้ยจะต้องทำเองทั้งหมดเลยเหรอโอเคดื่มกาแฟแล้วก็ทำงานได้เลยเออหม้อทำซอสอยู่ไหนกันนะโอ้นี่ไงเอ๊จะทำอะไรดีอ๋อรู้แล้วทำคุกกี้สูตรคุณยายดีกว่า แค่จะต้องผสมเข้าไปและตั้งเตาเลย ในตอนเช้าคุกกี้ก็เสร็จเรียบร้อย <laughs> คุณแม่เผลอหลับไปซะแล้ว แม่แม่แม่ตื่นได้แล้วได้เวลาไปงานแล้วนะ เร็วเข้าเร็ว ทุกคนรออยู่ ทุกคนต่างมาพร้อมหน้าพร้อมกับอาหารแสนอร่อย ครอบครัวเราก็เช่นกันโล่งออกไปที พวกเธอเนี่ยไม่รู้จักบอกแม่ตั้งแต่เนิ่นๆนะ เราจะตัดกระดาษโฟมแบบนี้ออกมาให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำเป็นเกมของเล่นอัตโนมัติเลย ตัดตรงนี้นะ เราจะตัดกระดาษโฟมออกมาให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เพียงแค่จะต้องต่อเข้าด้วยกัน โอเคมาแปะไว้เลย จากนั้นก็ใส่ control แล้วก็ปุ่มหมุน ตรงนี้จะเป็นที่หยิบของรางวัล ใส่ของเล่นเลยนะ ถ้าเกิดว่าชนะแล้วก็ไฟด้านบนจะเปิดออก เราจะต้องบังคับปุ่มนี้เพื่อหยิบของเล่นออกมา เลอา เควิน มาเล่นกันเร็ว อยากจะเล่นมา อันนี้จะเงินน่ะ ขอให้สนุกนะจ๊ะ ว้าว เจ๋งชะมัดเลย ลองเล่นดูมา โถมันไม่หยิบอ่ะ
Oh man.
มา เดี๋ยวฉันโชว์ให้นายดู เฮ้ยเลอานี่เธอจะเหมาหมดเลยเรื่องไงเนี่ย ก็นะ คนมันเก่งช่วยไม่ได้ <laughs> พันเทปรอบๆหลอดเลย อ้าวเราได้สกอตเทปไซส์จิ๋วมาแล้ว เลอาเนี่ยชอบอ่านหนังสือสืบสวนอ้ายเบื่อจังเลยฮะ นี่ไปเล่นมา โถให้อ่านหนังสืออีกแล้วเหรอ ได้ แต่ว่านายไม่ได้นะ รู้สึกเหมือนจะมีเรื่องซวย <gasps> สวยแล้วแจกันของแม่แตกแล้วอ่ะไม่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 ทำไงดีโอ้ แจกันโปรดแม่ซะด้วยสิเออเออทำไงดีเออเออลองติดดูมาติดเหรอโอ้เทปใช่เลย ถ้าเกิดว่าเราติดดีๆแล้วมันอาจจะอยู่ก็ได้ เสร็จแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็แค่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะ ไงจ๊ะเด็กๆกลับมาแล้ว โอ้แม่ กลับมาแล้วเหรอครับ แม่คะหนูอยากจะบอกว่า เราทำเจกันแตกไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะอย่าทำแตกอีกนะวันหลังนะ
Okay.
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอาสีอะไรดีอะสีชมพูดีกว่าย่อขนาดเอาดินเบามาเลย ส่วนหมากรุกอีกอันนึงจะเป็นสีดำใส่เข้าไปในกล่องเลยจะได้ไม่หายนะ ว้าวตอนเย็นๆมาเล่นกันดีกว่า บูมเย้บูม เสร็จฉัน เควินเล่นหมากรุกมะ ได้เดี๋ยวฉันจะเอาชนะเธอให้ดู แต่เสียดายที่นายไม่ได้เก่งเรื่องนี้เลย
ฮ่า
ลีอามานี่มานี่อย่าจับอะไรเชียวนะเดี๋ยวฉันมา โอเคจ้ะแม่จ๋าเดี๋ยวฉันรอตรงนี้แหละ <laughs> ฉันรู้แล้วว่าจะชนะได้ยังไงติดกาวซะเลย <laughs> นี่นายยอมแพ้ได้หรือยัง
Aha.
เอ้าทำไมมันขยับไม่ได้ล่ะ โอ้เพื่อนฉันเองกาวไงแต่ฉันไม่ได้เป็นคนติดนะ <laughs> นี่นายแม่คะน้องขี้โกงอะ วันนี้เราจะมาทำยงบกกิกัน เอ่อสูตรอะไรนะอ๋อขอบใจนะเอ้าใส่หมวกด้วยเหรอตั้งเวลาก่อนนะขอเมนูด้วยขอบใจ เราจะผสมแป้งจนกว่ามันจะไม่เป็นก้อน คลึงแป้งเลย แล้วก็ตัดออกให้เป็นแบบนี้ เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ เราจะใส่กล่องแบบนี้ ทีนี้ทุกคนก็ได้กินของอร่อย เด็กๆจ้าได้เวลากินข้าวแล้วมีอะไรให้กินมั่งของโปรดพวกลูกๆไงต๊อกบกกีเย้ หิวจังเลยฮะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแม่ขอทำก่อนอยากจะได้รสอะไรจ้าชีสอืมใช่เลยฮะแม่ของอร่อยแบบนี้โชคดีจัง มาเร็วจ้ากินให้อร่อยนะ โอ้ร้อนจังเลยไหนบอกมาซิว่าทำอะไรบ้างวันนี้แล้วอร่อยไหมจ๊ะ <laughs>